ตอนนี้อยู่ตรง เกาะ กึ่งกลางที่สองนะคะ ตรงกลางป่าเนี่ย เขาก็จะมีห้องน้ำให้ อีกที่หนึ่งนะ เนี่ยค่ะเขาจะมีแยกห้องน้ำชายหญิง เนี่ยค่ะเป็นห้องน้ำเล็กๆ ห้องน้ำเล็กๆเหมือนบ้านนอกดาวนี่แหละ มีห้องน้ำตรงกลางป่าให้ เพราะว่าคือเดินเข้าไปข้างในน่ะมัน2 กิโล 2 กิโลครึ่ง 2 กิโลเมตรครึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บฟืนนะคะ เขาจะมีฟืนไว้ให้ถ้ามาเดินป่า ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ทำที่ไว้สำหรับ ปิ้งย่าง เพราะบางทีเดินมาแล้วเหนื่อยก็มานั่งพักตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าไว้สำหรับให้คนมาเดินปิกนิกกันในป่า เก็บผลไม้ด้วยเดินปิกนิกกันไปด้วยเนี่ยค่ะเตาย่างบาร์บีคิว ตรงนี้ค่ะ เขาจะทำแบบเนี้ยแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นที่นั่ง แบบนี้เลย นะคะเนี่ยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะไปทำที่ บ้านสวนเราก็ได้นะทำแบบเนี้ย เนี่ยค่ะเมื่อกี้เดินไปเดินกลับมาเนี่ย 2.5 กิโล เดินไปเดินมานี่5 กิโลนะ จากตรงนี้ไปตรงนู้นไปข้างในนู้น แล้วเดินกลับไปตรงนู้นอีกกิโลหนึ่ง คือเดินเข้ามา1 กิโล จากตรงนู้นมาถึงเกาะนี้จากเกาะนี้ไปเกาะนู้น 2.5 กิโล แบบว่าเหงื่อเปียกหมดเลยค่ะเสื้อเปียกหมดเลย รวมแล้วเนี่ยเดินกลับไปกลับมานี่ก็คือ7 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ แต่จริงๆมันมากกว่านั้นไงเพราะเราเดินเข้าไปข้างในอีกเกาะที่3อ่ะ นี่เกาะที่1เกาะที่2เกาะที่3เดินไปเกาะที่3แบบไม่ไหวจะเป็นลม <laughs> เลยต้องเดินออกมา เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กัน นะ เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกเรโปซัวนะคะ ที่เรามา โอเคปังกายาแล้วพี่ ตรงนู้น นะคะ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นจุดชมวิว โอ้ย โอ้ย มดกัด โอ้โหเขามีสามจุด ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดู จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาอยู่ตรงนี้ละ เดินมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเกาะแรก แล้วเราก็เดินไปตรงนี้ เดินข้ามซั่วมาตรงนี้ แล้วเกาะที่สอง เดินข้ามเกาะที่สองมาตรงนี้ ค่ะ ไปถึงเกาะตรงนี้ ตรงชายว่าจะเดินข้ามเกาะนี้มาตรงนี้ เดินไม่ไหว บอกตรงว่าเดินไม่ไหว ก็เลยอยู่แค่ตรงนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับมา เนี่ยค่ะ รวมแล้วเป็น 7 กิโลค่ะ ถ้าเดินตรงนี้ก็จะมีแคมปิ้งอีกที่หนึ่ง แล้วก็จะถ้าเดินมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นถนน เป็นเลาะมาตรงนี้ คือเกาะเนี้ยทั้งเกาะซั่วนี้ทั้งซั่วเนี่ยค่ะ มันเดินทะลุกันได้หมด แต่ว่าระยะทางมันจะไกลมาก แค่จากจุดเนี้ย เดินมา จุดนี้ก็คือ 7 กิโลแล้วไปกลับ แล้วคิดดูว่าถ้าเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันกี่สิบโลอะโอ้ my god เลยอะนะ วันนี้เดิน 7 กิโล เหนื่อยมาก โอ้ร้อนด้วย ดีว่าตรงกลางเกาะทุกที่เขาจะมีที่ตรงนี้มีห้องน้ำ เกาะที่สองไม่มี เกาะที่สามเนี่ยมีแคมปิ้งนะ บางทีคนที่เขาเดินไปเป็นวันๆเนี่ยเขาเดินกันได้ คือทุกคนจะพกของมาอย่างพกไส้กรอกมาย่างมาปิ้งย่างไฟแช็กเพราะว่าเขามีฟืนให้อยู่ตรงนี้นะคะละแวกเนี้ยก็จะมีน้ำนะ มันก็จะมีน้ำถ้าเกิดว่าจุดไฟแล้ว ก่อนกลับก็ต้องไปเอาน้ำมาดับไฟด้วย ตรงนั้นก็จะมีน้ำตรงสะพานตรงนั้นมีน้ำตักมาได้ แล้วก็เดินไปตรงนี้ก็เป็นชายน้ำค่ะ ตรงนั้นเป็นชายน้ำเป็นทางเดินลงไปตักน้ำตรงนั้นได้นะคะ นี่คือทางที่เราจะเดินกลับไปที่จอดรถ ไปค่ะ พักเหนื่อยแล้ว ไปกันต่อ คือวันนี้อีกยาวไกล เดี๋ยวเราไปชมตรงส่องนกตรงนู้นกันนะคะ ไปชมวิวตรงนู้นกัน เนี่ยค่ะ ป่าสนฟินแลนด์จะเป็นอย่างนี้เลย ต้นสนเนี่ย เวลาเขาตัดเนี่ยเขาจะเลือกตัดต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็เหลือต้นเล็กไว้ เนี่ยต้นใหญ่ถ้าเท่ากับถ้าเทียบเท่าบ้านเราเนี่ยทำเสาบ้านพอดีเลยนะ ต้นขนาดเนี้ยเนี่ยต้นขนาดเนี้ยทำเสาบ้าน แต่ของที่เนี่ยเขาจะมีใหญ่กว่านี้อีก มีต้นใหญ่กว่านี้อีกนะ ถ้าต้นแบบเป็น10-20 ปีนี่คือโอบ สองคนโอบอะ่ะ เขาก็จะมี ดูเขาทำห้องเก็บฟืนเนี่ยเขาเอาใช้ส่วนทั้งต้นเนี่ยทำแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆดู เนี่ยเขาก็ทำสารแบบเนี้ย เนี่ย ใครดูแล้วไปเป็นไอเดียได้นะ แล้วตรงนู้นที่ว่าเป็นห้องน้ำน่ะ มันเหมือนบ้านน็อกดาวน์นะ ถ้าเรามีไม้แบบเขาเรียกอะไร ลังพาเลทเนี่ยเอาไปทำได้ ถามว่ามันใหญ่ไหม มันก็ไม่ใหญ่นะ ห้องน้ำห้องหนึ่งอ่ะ เนี่ยได้ห้องน้ำสองห้อง นะคะ ตรงนั้นอะ ตรงเนี้ยได้ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำหญิงชายแค่คนนั่งนะ เนี่ยเขาทำแบบเนี้ยหลังคาจั่ว มีหน้าต่างมีประตู เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆ ไอ้ตรงแคมปิ้งสำหรับ ซุมเซลเนี่ยก็คือแบบนี้เลย จุดฟืน เอาเนี่ยค่ะ เอาหินมาก่อ เป็นเตา เนี่ยค่ะ แล้วก็จุดฟืน ตรงปิ้งย่างเขาก็เป็นเหล็กขึ้นมาอย่างนั้นนะตะแกรงก็ปิ้งได้ เนี่ยเขาทำแบบเนี้ย ง่าย แล้วบ้านเรามีถังน้ำมันอะ ถังน้ำมัน200 ลิตรอะโอ้โห ทำได้สบายแบบหรูเลย บอกได้เลย นี่คือไอเดีย ถ่ายไว้ให้ลูกชายดู ให้ลูกชายทำ ตรง ริมทุ่งนา โอ้ย ริมทุ่งนาจ้ะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง